นั่งลง เออแมสซี่สวัสดีครับ มา ขอมือด้วย ขอมือด้วย สวัสดีครับพาแมสซี่มาทักทายครับ แมสซี่สุดหล่อมาทักทายนี่หล่อคืออย่างนี้นี่ มื้อนี้อยู่กรงเพิ่นบ่ได้ออก นอกสนาม แต่ว่ามาเล่นนำเพิ่นคือเก่านี่คิดฮอดเนาะบักหลาเนาะ บักหลากินข้าวแล้วบ่ นะเล่นนำหมานี่แหละมีความสุขดีพี่น้องเอออ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลงอ่ะโชว์หน่อยเออสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะสองมือสองมือพร้อมเออนอนลงนอนลง นั่นละ นอนลงนอนลง แป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะสวัสดีไหมก่อน ยกมือนั่นละยกมือ ยกมือมาสั่นยกขา <laughs> สวัสดีครับกัน เมสซี่สวัสดี เตี้ยเตี้ยมานี่เตี้ย โอ้ยแมสซี่อย่าเพิ่งหอมแก้มไหมล่ะ ขี้อิจฉาได้นี่อะเตี้ยมานี่เตี้ย เตี้ยมา นั่นนั่นแมสซี่สุดหล่อนี่นั่นต้องเล่นแต่นำเพิ่นคนเดียวเนาะ อ่ะบีเบอร์ล่ะ ใส่บีเบอร์อยู่ใส่ นั่งลงนั่นละ สวัสดีอีก อ่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับแมสซี่สวัสดีอีกแล้ว ถ้าแมสซี่มาสวัสดีค่ะแมสซี่มาทักทายตอนเช้าๆแมสซี่แมสซี่คิดถึงทุกคนบอกแมสซี่อ่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับนี่ขอมือแล้ว เตี้ยคือบ่ลงมาเตี้ย เตี้ยลงมานี่มา สวัสดีจะเป็นสวัสดีคักเนาะนี่มันมีขนมให้เด้อมื้อนี้ <laughs> ฮ้อนเนาะบังละ แดดออกแล้วฮ้อนบ่ได้ ฮะ เตี้ยมานี่เตี้ยเตี้ยมาสวัสดีเร็ว อ่ะสวัสดีจะเป็นคอตั้งแต่มืออ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเมสซี่มาทักทายตอนเช้าๆครับ เตี้ยลงมานี่เตี้ย บีเบอร์นำมาบีเบอร์มาอ่ะสวัสดีครับเมสซี่ครับสวัสดีครับโอ้ยยกมือพอดีค่ะนี่เพิ่นยกขาขึ้นให้สุดเทือ นี่สวัสดีตลอดเลยนี่มื้อนี้ อ่ะสวัสดีอีก เอา10 รอบ20 รอบเลยมื้อนี้ <laughs> สวัสดีปะไดก็บ่ได้กินขนมอ่ะสวัสดีครับเอาไหมเอาไหมยกมือมาอ่ะสวัสดีครับลูกอ่ะขอมือครับขอมือครับโอเค อ่ะนั่งลงนั่งลง หิวน้ำมาบ้านนี้ กินน้ำก่อน อ่ะบีเบอร์มานี่บีเบอร์ อ่ะเมสซี่ไปทางนั้นเมสซี่ สวัสดีอีกก่อนสวัสดีจัก10 รอบจังสิมีขนมให้กินเร็วๆ <laughs> เล่นกับเมสซี่สวัสดี10 รอบยายจะมีขนมให้กินเอา อ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลงก่อน อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงละนั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลง สวัสดีอีกแล้วนี่ค่ะนี่สวัสดีอีกแล้วมือกับนี่ มือเพิ่น ขากับแขนยายนี่ สวัสดีเป็นร้อยรอบแล้วยายบ่ให้กินขนม อ่ะ นั่งลงอีกนะเอาอีก สวัสดีอีก มา <laughs> เอาจัก50 รอบนะ แมสซี่แต่บ่ถึง50 รอบบ่ได้กินขนมเด้ มา ขออีก สวัสดีอีกสวัสดีครับสวัสดีครับยกขามา ยกขามาเร็ว สวัสดีครับอมองตาดีดีดีสวัสดีครับ ยกขามาอยากกินขนมอ่ะ ยกมาอีก ยกมา นี่ค่ะยกมาเด้เพิ่นอยากกินขนมนี่ค่ะ เมสซี่อยากกินขนมยกมือหลายรอบแล้ว <laughs> อ่ะ เอาข้างนี้ละ ไหน บเรียนไปใส่บุละ เมสซี่อยากกินขนมเมสซี่ยกมือหลายรอบแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดินมาลูกเดินมาลูก <laughs> เมสซี่ ของอะไร เห็นอะไรไหม ไหนมีนกไหม มีนกไหม มีนกไหมครับ นกมาหาเมสซี่ไหม เมสซี่อยากวิ่งจับนกเหรอ เมสซี่อยากวิ่งจับนกหรือเมสซี่ อีแบบละ รอปดรอโค ไหนเสียงรถมาเหรอ นั่น มีรถมาเหรอสิมีรถมาใช่ไหม อยากออกกล่องผู้เดียว ว่าให้ตัวใดออกได้นี่ มันรอผู้เดียวเนาะ เสียงนกมาไป ไปไล่นกบ่ อ้าปากอ่ะ ไปไล่นกไป ไปไล่นก สิไปไล่นกมา บ่มีขนมมาบ่ละ เวลากินข้าวอิ่มแล้วบ่มีขนม ก็บ่มีขนมเนาะ แม่ซี่เนาะ ขนมบ่มีเนาะ นั่น ได้ยินบ่เสียงหยัง เอ้า เสียงหยังแม่ซี่ ได้ยินบ่ เอ๊ะ พระเอกหล่อ เฮ้ย ตาสีเป็นพระเอกหล่อ อะโชว์ โอ้ย เป็นไง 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 รอข้างนอกละ โอ้ย อุ้ย